เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เดิมเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครน่าน เรียกว่าหอคำ ภายในจัดแสดงศิลปะ โบราณวัตถุต่างๆ ประวัติศาสตร์ และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพื้นเมืองภาคเหนือ และชาวเขาเผ่าต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือ งาช้างดำ มีสีน้ำตาลเข้มไปทางดำถือเป็นสิ่งของสำคัญล้ำค่าคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์มีอนุสาวรีย์ พระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช เจ้าผู้ครองนครน่าน ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นโอรสของเจ้าอนันตวรฤทธิเดช กับแม่เจ้าสุนันทา ประสูติเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ขณะดำรงตำแหน่งราชวงศ์แห่งนครน่าน ได้ยกทัพเมืองน่าน ไปช่วยทัพหลวงของสยามปราบกบฏฮ่อ ที่เมืองหลวงพระบาง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้ส่งกำลังทหารจำนวน หนึ่งพัน คน ไปช่วยกองทัพสยามปราบกบฏเมืองแพร่ได้สำเร็จอย่างไรก็ดี เจ้าน้อยยอดฟ้า โอรสของเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช ดำรงตำแหน่งราชบุตรเมืองแพร่ ซึ่งเสกสมรสกับธิดาเจ้าเมืองแพร่ จึงมีส่วนพัวพันกับการก่อกบฏ เมื่อเหตุการณ์ยุติ เจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช มิได้ขอพระราชทานอภัยโทษแก่เจ้าน้อยยอดฟ้า ด้วยเห็นว่าควรเป็นไปตามระเบียบราชการทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเมตตา ประกอบกับคุณงามความดีของเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช ที่มีต่อสยามเสมอมา ภายหลังเจ้าน้อยยอดฟ้า จึงได้กลับสู่นครน่าน มารับราชการในตำแหน่งเจ้าราชดนัย ส่วนเกียรติยศที่เจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชได้รับมีดังนี้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดช ขึ้นเป็นพระเจ้าผริตเดช พร้อมกับพระราชทานเครื่องประกอบยศ ณ ท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อถึงแก่พิลาไลย ได้รับพระราชทานพระโกศไม้สิบสองบรรจุพระศพเป็นเกียรติยศ ด้านนอกของพิพิธภัณฑ์ เป็นที่ตั้งของวัดน้อย ซึ่งเป็นวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย จากคำบอกเล่าที่สืบทอดต่อๆกันมาว่า พระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดช เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่หกสิบสามเป็นผู้สร้างขึ้น ซึ่งมีสาเหตุมาจากครั้งหนึ่ง ที่พระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดช ได้เข้าเฝ้าและกราบบังคมทูลถึงจำนวนวัดทั้งหมดในเมืองน่าน แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แต่ปรากฏว่า ในการกราบบังคมทูลคราวนั้น พระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดช ได้นับจำนวนวัดเกินไปหนึ่งวัด จึงได้ทำการสร้างวัดน้อยแห่งนี้ขึ้น เพื่อให้ครบตามจำนวนที่กราบบังคมทูลไป ด้านพิพิธภัณฑ์ติดกำแพง มีซุ้มลีลาวดี ที่ขึ้นเป็นแถวยาวเรียงรายแผ่กิ่งก้านโค้งเข้าหากัน จนกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม เป็นจุดถ่ายภาพอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน ที่มาถึงแล้วต้องถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์